พาดหัวข่าววันนี้ วิธีสมัครสินเชื่อสำหรับผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจน วงเงิน 50,000 บาท ผ่อนสบาย 5 ปี สินเชื่อให้กู้ยืมเงินพิเศษสำหรับผู้ถือบัตรคนจนอนุมัติเลย 50,000 บาท ผ่อนเดือนละ 242 บาท ออมสินปล่อยกู้ให้กู้ยืมสำหรับผู้ที่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐสร้างอาชีพเพิ่มรายได้วงเงินกู้ 50,000 บาท ผ่อน 3-5 ปี ดอกเบี้ย 0.75% ต่อเดือน ใช้บสย.ค้ำประกัน กู้ 10,000 บาท ผ่อนขั้นต่ำ 242 บาทต่อเดือน ข่าวดีสำหรับผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจน เวลานี้ทางรัฐบาลได้ร่วมมือกับสถาบันการเงิน อย่างธนาคารออมสินปล่อยกู้สินเชื่อวงเงิน 50,000 บาท เพียงแค่ท่านมีบัตรคนจนเท่านั้น โดยวิธีสมัครสินเชื่อสำหรับผู้ถือบัตรคนจนวงเงิน 50,000 บาท ผ่อนสบาย 5 ปี จะมีรายละเอียดอย่างไรนั้นไปดูกันเลย หรือติดต่อได้ที่ call center 1115 วิธีสมัครสินเชื่อสำหรับผู้ถือบัตรคนจนวงเงิน 50,000 บาท ผ่อนสบาย 5 ปี สำหรับท่านที่ถือบัตรคนจนเวลานี้ทางรัฐบาลได้ร่วมมือกับทางธนาคารออมสิน ปล่อยกู้สินเชื่อวงเงิน 50,000 บาท โดยมีชื่อสินเชื่อโครงการธนาคารประชาชน เพื่อแก้ไขหนี้นอกระบบสำหรับเพื่อให้ท่านผู้อ่านนำเงินกู้เหล่านี้ไปแก้ไขปัญหาหนี้นอกระบบที่เกิดจากการประกอบอาชีพหรือการอุปโภคบริโภคแต่ต้องไม่เป็นการนำไปชำระรีไฟแนนซ์หนี้ในระบบต่างๆ ขอเพียงแค่ท่านผู้อ่านมีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจนเท่านั้น โดยทางธนาคารจะให้กู้ตามมูลหนี้นอกระบบจริง และตามความสามารถในการชำระหนี้ไม่เกินรายละ 50,000 บาท โดยให้ระยะเวลาในการชำระกู้ไปชำระคืนในระยะเวลานานถึง 5 ปี ขั้นตอนการสมัครสินเชื่อโครงการธนาคารประชาชนเพื่อแก้ไขหนี้นอกระบบ ผู้ถือบัตรคนจน คุณสมบัติท่านผู้ที่จะขอสินเชื่อจะต้องเป็นผู้ที่ประกอบอาชีพมีรายได้แน่นอน ท่านที่จะขอสินเชื่อจะต้องมีสัญชาติไทย ท่านผู้ที่จะขอสินเชื่อมีอายุ 20 ปีบริบูรณ์ขึ้นไปแต่ไม่เกิน 65 ปี ท่านที่จะขอสินเชื่อจะต้องมีถิ่นที่อยู่อาศัย มีสถานที่ประกอบอาชีพสามารถติดต่อได้ ท่านที่จะขอสินเชื่อจะต้องเป็นผู้ลงทะเบียนหนี้นอกระบบนร.1 โดยสามารถลงทะเบียนได้ในวันที่ขอกู้จากธนาคาร เอกสารที่จะต้องใช้ สำเนาบัตรประชาชน สำเนาทะเบียนบ้าน สำเนาผู้ค้ำประกัน เอกสารแสดงรายได้ประกอบอาชีพ สมุดบัญชี สลิปเงินเดือน เอกสารรายรับรายจ่าย รูปถ่ายสถานที่ประกอบอาชีพใช้หลักทรัพย์ค้ำประกัน นำสำเนาหลักทรัพย์ที่ค้ำประกันไปด้วย หลักประกันใช้บริษัทประกันสินเชื่ออุตสาหกรรมขนาดย่อม บสย.เป็นหลักประกันเงินกู้ ค่าใช้จ่ายเสียค่าธรรมเนียม 100 บาทต่อสัญญา การเดินทางติดต่อ ธนาคารออมสินสำนักงานใหญ่ 470 ถนนพหลโยธิน แขวงสามเสนใน เขตพญาไทกรุงเทพ 10400 Call Center 1115 อีเมล voice@gsb.or.th หรือธนาคารออมสินทุกสาขาใกล้บ้านท่าน รายละเอียดสินเชื่อวงเงินกู้ 50,000 บาท อัตราดอกเบี้ยคงที่ร้อยละ 0.7 ต่อเดือน ระยะเวลากู้ตั้งแต่ 3-5 ปี ขอบคุณสำนักข่าว moneyguru.co.th